สวัสดีค่ะ มิมนะคะ มิมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดที่ฟอร์ดบางปูค่ะ วันนี้นะคะ มิมได้นำรถมาโชว์ที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ มิมนำมาโชว์ สอง รุ่นเลยค่ะ มีรุ่นอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ รุ่นที่หนึ่งนะคะ เป็นรุ่น เอเวอเรสต์นะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ สีเทาดำสวยๆ คันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ รุ่นที่สองนะคะ เป็นรุ่นกระบะสี่ประตู Ranger สี่คูณสี่ นะคะ สีส้มนะคะหล่อๆคันนี้ค่ะ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นติดต่อมิมที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ